จังหวัดกาญจนบุรีจัดการประชุมและคัดสรรสุดยอดผลิตภัณฑ์ OTOP เด่นจังหวัดปี 2568 ครั้งที่ 2 วันที่ 20 มีนาคม 2568 เวลา 9:30 น.นายอธิสรรค์ อินตรา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี มอบหมายให้นางพรรณวิภา ปิยัมปุตระ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ประธานการประชุมและคัดสรรสุดยอดผลิตภัณฑ์ OTOP เด่นจังหวัด ปี 2568 ครั้งที่ 2 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการและภาคีเครือข่ายพัฒนา ร่วมประชุม ณ ห้องประชุมชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี ด้วยจังหวัดกาญจนบุรีกำหนดดำเนินโครงการสุดยอดผลิตภัณฑ์ OTOP เด่นจังหวัด ปี 2568 เพื่อคัดสรรสุดยอดผลิตภัณฑ์ OTOP เด่นจังหวัด ให้เป็นเอกลักษณ์จังหวัด ประชาสัมพันธ์ให้เป็นที่รู้จักและส่งเสริมช่องทางการตลาด และนำเข้าสู่กระบวนการส่งเสริมและพัฒนายกระดับผลิตภัณฑ์ให้เหมาะสมกับตลาด เป้าหมาย ผลิตภัณฑ์เด่น จังหวัดละ 5 ผลิตภัณฑ์ สำหรับการประชุมครั้งนี้เพื่อให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและมีประสิทธิภาพ